สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นางสาวจิรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยนางสาวชฎาภรณ์ สุนันตา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด และร่วมกิจกรรม การขับเคลื่อนผลผลิตแรงงานนอกระบบ เชื่อมสู่ประตูการค้า ณ ศาลาประชาคม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายศักดิ์ฤทธิ์ สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา และผู้มีเกียรติร่วมพิธี มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้แรงงานนอกระบบมีความตระหนักรู้ถึงความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ตลอดจนเปิดโอกาสให้กลุ่มอาชีพ และภาคีเครือข่ายแรงงาน ได้แสดงผลงาน ผลิตภัณฑ์ และเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้า กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดพะเยา ทั้งนี้เพื่อนำความรู้มาพัฒนาแรงงานนอกระบบของจังหวัดอุทัยธานีต่อไป เวลา สิบสี่นาฬิกา นางสาวจิรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนายเศรษฐสิทธิ์ จำเรียง นิติกรปฏิบัติการ รับคำร้องข้อรเจ็ด และสอบข้อเท็จจริงจากลูกจ้าง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง โดยพนักงานตรวจแรงงาน ได้ชี้แจงให้ลูกจ้างทราบ เกี่ยวกับสิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับตามกฎหมาย รวมถึงขั้นตอนกระบวนการการวินิจฉัยคำร้อง ทั้งนี้ได้อำนวยความสะดวกแก่ลูกจ้างผู้มาใช้บริการตลอดการรับคำร้อง วันอังคารที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางสาวจิรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุทัยธานี ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสแกกังชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายขจรเกียรติ รักพนิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน พร้อมด้วยนายอลงกต วรกี และนายพีรพล ตัณฑโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เพื่อทราบเรื่องการจัดกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเรื่องอื่นๆ เวลา สิบสี่นาฬิกา นางสาวจิรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี และนายเศรษฐสิทธิ์จำเรียง นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุทัยธานี ณ ห้องประชุมสแกกรังชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายอลงกต วรกี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน เพื่อรับทราบสรุปสถานการณ์ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญ และการติดตามการขับเคลื่อนกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดอุทัยธานี วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางสาวจิรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนางสาวจำเนียร เรืองเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาววิชุดา สอนปาน นักวิชาการแรงงาน ให้บริการลูกจ้างที่มาใช้สิทธิ์ ยื่นคำขอรับเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง กรณีเงินค่าชดเชย โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ให้คำแนะนำในการเขียนคำขอรับเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง รวมถึงได้ชี้แจงให้ลูกจ้างทราบเกี่ยวกับสิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับตามกฎหมาย และสิทธิในการขอรับเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ทั้งนี้ได้อำนวยความสะดวกแก่ลูกจ้างผู้มาติดต่อตลอดการบริการ เวลา สิบนาฬิกา นางสาวจิรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานประชุมเจ้าหน้าที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแจ้งมาตรการต่างๆ ให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ รวมทั้งติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อให้เป็นตามนโยบายและเป้าหมาย ที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวจิรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์ นวคหายุสมธรรม ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดมณีสถิตกปิฏฐาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายขจรเกียรติ รักพนิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน ทั้งนี้ จังหวัดอุทัยธานีร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัด สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุทัยธานี หัวหน้าส่วนราชการ ทั้งภาครัฐ และเอกชน เด็กนักเรียนและประชาชนทั่วไป เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน
สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทาง ยูทูบ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี